สวัสดีคะ
สวัส่ดีครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการทันโลกทันธรรมค่ะนายแพทย์ฉัตรชัยศรีบัณฑิตและดิฉันชุลีพรช่วงรังสีกลับมาพบกับท่านเช่นเดิมพร้อมกับสาระดีๆทันโลกและธรรมะทันธรรมค่ะท่านผู้ชมคะในระยะเวลาหลายๆปีที่ผ่านมาเราคงเห็นองค์กรต่างๆทั้งในภาคธุรกิจและภาครัฐทำความดีกันมากมายเพื่อสังคมไม่ว่าจะเป็นการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติหรือว่ามอบทุนการศึกษาสนับสนุนกิจกรรมต่างๆทางด้านกีฬาและดนตรีนะคะกิจกรรมเหล่านี้เรียกว่า CSR กำลังเป็นที่นิยมในหมู่ขององค์กรธุรกิจในประเทศไทยค่ะวันนี้เราก็เลยมาถามคุณหมอชัดชัยค่ะว่า
ครับ
CSR คืออะไรและมีความเป็นมาอย่างไรคะ
ครับ CSR นี่ต้องถือว่าเป็นคำยอดฮิตแล้วนะครับ ตอนนี้องค์กรต่างๆ
ค่ะ
ทั้งภาคธุรกิจและก็ภาคที่ไม่แสวงผลกำไรนะครับ ก็จะมองว่าจะทำอะไรเพื่อสังคมบ้างนะครับ
ค่ะ
แต่ความหมายที่แท้จริงของ CSR นะครับ ซึ่งมาจากคำว่า Corporate Social Responsibility นะครับ
ค่ะ
ความหมายที่แท้จริงก็คือ ความรับผิดชอบขององค์กรต่อใครนะครับ
ค่ะ
ต่อผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย หรือว่า stakeholder นี่นะครับ
ค่ะ
ทีนี้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียคือใครบ้างนะครับนู่นเลยครับตั้งแต่ลูกน้องหรือพนักงานนะครับเรื่อยไปจนถึงลูกค้านะครับผู้ถือหุ้นนะฮะแล้วก็ไปจนถึงสังคมสิ่งแวดล้อมหมดเลยทุกอย่างเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ เรียกว่าทั้งระยะใกล้ระยะไกลเลยนะคะ
ใช่ กินความไปถึงความสนใจของสาธารณะด้วยนะครับว่าตอนนี้สาธารณะทั่วไปเนี่ยต้องการอะไรอย่างนี้นะครับนี่เรียกว่า
ค่ะ
CSR นะครับ
ค่ะ ทีนี้เนี่ยเราจะรับผิดชอบต่อสังคมของเราไม่ว่าระยะใกล้คือลูกค้าพนักงานแล้วก็ระยะไกลเนี่ยแยกเป็นหมวดหมวดดีไหมคะว่า
อืม อืม ครับ
รับผิดชอบต่อลูกค้าเนี่ยทำยังไงคะ
ใช่ครับรูปแบบของ CSR นี่นะครับก็อย่างที่คุณชุลิพรได้บอกไว้นะครับคือว่าเป็นระยะใกล้กับระยะไกลในระยะใกล้ก็อันแรกเลยคือในส่วนของลูกค้าแล้วกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในส่วนของลูกค้าเนี่ยนะครับความรับผิดชอบตรงนี้ก็คือว่าการที่เราสร้างคุณค่ามากกว่ามูลค่านะครับ
ค่ะ
นั่นหมายถึงว่าเมื่อลูกค้าจ่ายเงินไปแล้วเนี่ยสิ่งที่เขาได้เนี่ยได้มากนะครับก็คือพูดง่ายๆก็คือว่าไม่ซื้อของถูกมาขายแพงนั่นแหละครับข้อที่ 2คือการให้ข้อมูลนะฮะทั้งเรื่องขององค์กรนะครับเรื่องของผลิตภัณฑ์จะต้องถูกต้องเที่ยงตรงคือพูดง่ายๆว่าตรงไปตรงมานะครับไม่ได้เป็นการโฆษณาชวนเชื่อหรือว่าสร้างภาพหลอกๆแล้วให้คนอื่นเกิดความเข้าใจผิดว่าเราเป็นองค์กรที่
แล้วก็ ค่ะ ค่ะ นะคะ
เขาเรียกว่ามีธรรมาภิบาลที่ดีแต่ข้างในแล้วไม่ได้เรื่องอย่างนี้ก็ไม่ใช่ CSR ครับ
ค่ะนะคะ นอกจากลูกค้าแล้วก็ต้องมีคู่ค้าด้วยใช่ไหมคะ
ครับในระดับใกล้นะฮะในสังคมระดับใกล้อันต่อไปคู่ค้านี่ก็คือใครฮะก็คือเหมือนกับว่าที่เราจะต้องไป
ค่ะ
ทำธุรกิจร่วมด้วยเช่นซื้อของเข้ามาแล้วก็เอามาผลิตอย่างเงี้ยนะครับอย่างเช่นในเรื่องของนี้ก็จะต้องมีลักษณะของการแบ่งปันแล้วก็ใช้ทรัพยากรร่วมกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คือพูดง่ายๆว่าไม่ผูกขาดนั่นเองนะฮะไม่เอาแต่ประโยชน์ของตัวเองแล้วก็กดให้คนอื่นต่ำลงเรื่อยๆและที่สำคัญคือการไม่เอารัดเอาเปรียบเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือลักษณะของ Community Fair Trade
ค่ะ
เป็นลักษณะของ CSR ต่อคู่ค้าครับ
ค่ะก็ทำให้คู่ค้านั้นรวยไปด้วยกันนะคะ
ครับความจริงแล้วหลักการอันนี้มันเหมือนยิ่งให้ยิ่งได้
จริงค่ะ
นะฮะก็คือว่าเราให้ไปก่อนเราก็มีความใจกว้างนั่นแหละครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีความรับผิดชอบจริงๆแต่สุดท้าย
ค่ะ
corporate ก็จะได้กลับคืนมาซึ่งเราจะพูดทีหลังว่าได้อะไรบ้างนะครับ
ค่ะนะคะ
ถัดไป
แล้วในสังคมใกล้มีอะไรอีกไหมคะ
ครับถัดไปก็เรื่องของชุมชนนะฮะซึ่งเป็นในระดับสังคมที่ไกลออกไปนะฮะ
ค่ะ
ในระดับชุมชนเนี่ยก็ลักษณะของกิจกรรม CSR ในลักษณะนี้ก็คือว่าอันที่1คือการสงเคราะห์เกื้อกูลชุมชนนะครับ
ค่ะ
ก็คือกิจกรรมสังคมสงเคราะห์ต่างๆที่เราเคยได้ยินว่าองค์กรนั้นองค์กรนี้ไปจัดทำด้านนู้นด้านนี้นะครับ
ค่ะสนับสนุน
นะ ใช่
ท้องถิ่นตัวเองที่อยู่นะคะ
ใช่ข้อสุดท้ายอันที่4นะฮะก็คือในส่วนของรูปแบบ CSR ต่อ ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียต่างๆในกลุ่มที่4ก็คือ
ค่ะ
ในกลุ่มของประชาสังคม
อื
นะครับ
ม
ในนี้ก็คือหมายถึงสังคมโดยภาพรวมนั่นเอง
ค่ะ
มีอะไรบ้างนะครับได้แก่1คือการพัฒนาสังคม
ค่ะ
ก็คือว่าพยายามหากิจกรรมที่ช่วยส่งเสริมสนับสนุนชุมชนและสังคมนะครับ
ค่ะ
ถัดไปก็คือเรื่องของการส่งเสริมสิทธิมนุษยชน
ค่ะ
แน่นอนครับถ้าเราทำงานแล้วเนี่ยนะฮะแล้วงานของเราเนี่ยไปกระทบกระเทือนตรงนี้ก็ต้องมีการแก้ไขนั่นเองแต่อันนี้เป็นภาพกว้างละ
ค่ะ
การส่งเสริมด้านสิทธิมนุษยชนเรื่องของการทำประชาพิจารณ์ก่อนที่จะตัดสินใจทำใหญ่ๆอันนี้ก็คงหมายถึงวิสาหกิจขนาดใหญ่ที่มีผลกระทบก็ควรจะต้องทำประชาพิจารณ์ก่อนอันนี้ก็เป็นกิจกรรม
ค่ะ
CSR ในระดับประชาสังคมครับ
ค่ะ
แล้วก็ กิจกรรม CSR ในระดับประชาสังคมอีกอันหนึ่งก็เป็นเรื่องของความรับผิดชอบด้านการเสียภาษี
อันนี้สำคัญมากเลยนะคะถ้าคุณไม่เสียคุณก็ต้องโดนสรรพากรเรียกด้วยค่ะ
นะฮะ ครับผม
ค่ะแล้วมีรูปแบบอื่นๆไหมคะ
<laughs> ครับ สุดท้ายนะครับเรื่องของรูปแบบของCSR ที่เราจะต้องมีต่อคู่แข่งทางธุรกิจ
ค่ะ
นะครับแม้กระทั่งคู่แข่งทางธุรกิจก็ยังต้องทำ CSR ครับ
นะคะ ค่ะทำยังไงอะคะ
ทำยังไงนะฮะอันที่หนึ่งเลยนะครับเช่นในเรื่องของการปฏิเสธการใช้สินบนอย่างนี้เป็นต้นซึ่งก็มีเหมือนกันนะครับมีองค์กรอะไรอย่างหนึ่งรู้สึกจะเป็นผู้ขาย
อืมค่ะ
ตัวชิปคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับไปเซ็นสัญญากับรัฐบาลเวียดนามบอกว่าจะไม่
ค่ะ
ดำเนินการทุกอย่างของธุรกิจในประเทศนี้โดยไม่จ่ายสินบนเลยอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ
อันที่2ก็คือไม่ทำลายคู่แข่งขันด้วยวิธีทุ่มตลาด
ค่ะ
คือในวงการธุรกิจนี่นะครับ ถ้าใครอยู่ในตลาดมานานเนี่ยสายป่านยาวนะมีลูกค้าเยอะ แล้วมีคนหน้าใหม่แทรกเข้ามาเนี่ยเขาจะใช้วิธีทำลายคู่แข่งขัน
ค่ะ ค่ะ
ก็คือว่าทำกำไรให้ต่ำมากจนอยู่ไม่ได้
ตัดราคา
ครับตัดราคาแล้วก็ทุ่มไป สมมุติว่ายื้อไปสักเขาก็จะบอกว่าองค์กรทั่วไปเนี่ยยื้อไปไม่เกิน 3-6 เดือน
ค่ะ
คู่แข่งขันก็เจ๊งหมดเลย เพราะว่าไม่สามารถจะอยู่ได้
ค่ะ
เพราะว่าโวลูมน้อยกว่าของเขาเนี่ยตลาดใหญ่กว่า แต่ว่าวิธีการนี้นะครับเคยมีคนทำแล้วก็ล้มคามือตัวเองเลย
ค่ะ ค่ะคือตัดราคาเองล้มเองอย่างนั้นน่ะเหรอคะ
ใช่ครับล้มเองเลยตัวเองขาดทุนย่อยยับเลย เพราะฉะนั้นไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องนะครับ
ค่ะ นะคะ
ก็คือไม่ทำวิธีนี้ แล้วก็อีกอันหนึงก็อย่างเช่น การต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ อันนี้ก็คือเป็น
ค่ะ
CSR ที่ดีต่อคู่แข่งทางธุรกิจเช่นกันนะครับ
ค่ะฟังคุณหมอพูดเรื่อง CSR แล้วอยากทราบความเป็นมานะคะว่า CSR เป็นมาอย่างไรและสำคัญอย่างไรค่ะ
ครับ คือเมื่อก่อนนี้องค์กรธุรกิจเองนะครับก็มีความมุ่งมั่นนะฮะที่จะทำธุรกิจให้ดีที่สุด คำว่าดีที่สุดในตอนยุคแรกๆก็คือว่าแข่งขันได้เก่งกว่าคนอื่นนะครับทำให้องค์กรรวยกว่าคนอื่น แล้วก็ลูกค้าพอใจพนักงานพอใจพอละนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าพอผ่านมาครับ ลักษณะของการทำงานในยุคถัดๆไปเนี่ยเป็นเรื่องของการสร้างเครือข่าย แล้วก็เรื่องของภาพลักษณ์เป็นเรื่องสำคัญ และความเสียหายบางทีมันชั่วพริบตา เพราะฉะนั้นก็เลยมีการมองว่าเก่งอย่างเดียวไม่พอนะครับคือต้องดีด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะไม่ยั่งยืน
คราวนี้คำว่าเก่งแล้วดีก็หมายถึงว่า นอกจากองค์กรจะมีความสามารถแล้วเนี่ยนะครับ ยังมีความรับผิดชอบต่อผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทั้งหมดเลย อย่างที่เราพูดถึงข้างต้น
ค่ะ
อันนี้เนี่ยมันเป็นการส่งเสริมความยั่งยืนให้กับภาคองค์กรนั่นเองนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นความสำคัญ ในเมืองไทยเราเองก็มีลักษณะแบบนี้เห็นอยู่ตั้งนานแล้ว
ค่ะ
เพียงแต่ว่าเราไม่ได้ตั้งชื่อมันเป็นเรื่องเป็นราวนั่นเองนะครับ
ใช่ ค่ะ
คือมันเป็นเรื่องของคุณธรรมครับ เป็นเรื่องของ สิ่งที่มีอยู่ในทางศาสนาอยู่แล้วนะครับเป็นที่มีทั่วไปอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็ในวันนี้เราหยิบยกขึ้นมา
ค่ะ
แล้วเรานำให้เกิดความสำคัญ จะได้จัดให้เป็นระเบียบรูปแบบที่ชัดเจน แล้วก็คนทั่วไปเดี๋ยวนี้เขาเข้าใจ CSR ในทางที่ผิดไปเยอะก็คือนึกว่ามันคือการกิจกรรมการตลาดที่เรียกว่า
ค่ะ
soft marketing ต่างๆ เหล่านี้จริงๆแล้ว CSR มันยิ่งใหญ่กว่านั้นเยอะนะครับ
ค่ะ
มันไม่ใช่แค่ soft marketing ที่ใช้กันทั่วไปนะฮะ ไปปลูกป่าไปแขวนป้าย แล้วก็ถ่ายรูปลงหนังสือพิมพ์หน้า 3 อย่างนี้มันฉาบฉวยอย่างนั้นไม่ใช่
ใช่ค่ะ
CSR ในความหมายลึกๆแล้วมันยิ่งใหญ่มากครับ และมันทำให้องค์กรเนี่ยยิ่งใหญ่ได้จริงๆนะครับ มันคือการยิ่งให้ยิ่งได้นั่นแหละนะครับ
ใช่ค่ะนะคะองค์กรจะดีต้องดีอย่างยั่งยืนนะคะถึงจะประสบความสำเร็จในระยะยาวค่ะฟังคุณหมอพูดแล้วรู้สึกมีประโยชน์มากจังเลยแต่อยากจะให้แจกแจงนะคะ
ครับ ครับ ครับในเรื่องของประโยชน์ของ CSR นะครับถ้าเรามองแล้วเราอาจจะบอกว่าโอเคเขามีประโยชน์ในทางรูปธรรมกับประโยชน์ในทางนามธรรม
ค่ะ
ในทางรูปธรรมจะได้อะไรบ้างนะครับแน่นอนนะฮะในคนแรกเลยผู้ถือหุ้นนะครับจะได้เสถียรภาพแล้วก็ส่วนต่างมูลค่าหุ้นที่เพิ่มขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ทำไมถึงได้ตรงนี้อ้าวก็องค์กรเนี่ยฮะมีความมั่นคง คือพูดง่ายว่า
ค่ะ
วิสาหกิจมีความมั่นคง แล้วก็มีภาพลักษณ์ดีงามเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะได้ขึ้นด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถัดไปในด้านของพนักงาน พนักงานจะได้ความภาคภูมิใจในองค์กรนะฮะว่าองค์กรเนี่ยนอกจากเป็นธรรมาภิบาลแล้วเนี่ยนะครับยังมีความรับผิดชอบต่อทุกภาคส่วนเลยนะฮะ
ค่ะแล้วในค่ะ
อันที่ 3เรื่อง ประโยชน์ทางด้านรูปธรรมต่อองค์กรเองนะครับแน่นอนนะฮะถ้ามีCSR ที่ดีเพียงพอนี้ก็เป็นไปได้นะครับว่าน่าจะมีส่วนแบ่งการตลาดที่เพิ่มขึ้นครับ แล้วก็ยังลดรายจ่ายอันนี้บางคนงงนะครับว่า
นั่นน่ะสิคะ
มันจะลดรายจ่ายได้ยังไง
มีแต่ไปจ่าย
CSR ดูฟังดูแล้วเหมือนกับต้องจ่ายทั้งนั้นเลยทั้งการบริจาคทั้งการทำนู่นทำนี่อย่างที่บอกมาแต่ความจริงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
CSR เนี่ยนะฮะสามารถจะทำเพื่อลดรายจ่ายได้ในบางกิจกรรมอย่างเช่น โรงไฟฟ้าอย่างเงี้ยนะฮะไปทำกิจกรรมเรื่องของรณรงค์ให้คนประหยัดพลังงานเป็นต้นหรือในส่วนของ
ค่ะ ค่ะ
รายจ่ายด้านการโฆษณาถ้าเราทำกิจกรรม
ค่ะ
CSR เนี่ยนะฮะ รายจ่ายด้านการโฆษณาก็อาจจะลดลงไปเยอะเลยอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ก็สรุปว่าทำให้บริษัทได้กำไรมากขึ้นนะคะเพราะว่าได้ส่วนแบ่งการตลาดมากขึ้นขายได้มากขึ้นแถมลดค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ
ครับ ใช่ ใช่นะครับทีนี้ประโยชน์ในนามธรรมมีไหมนะครับ
ค่ะ
อันนี้ชัดเจนอยู่แล้วคือข้อที่1ในส่วนของตัว
ตัวองค์กร
แบรนด์เองตัวแบรนด์เองฮะตัวผลิตภัณฑ์หรือว่า
ค่ะ ค่ะ
ตัวสินค้าหรือผลิตภัณฑ์
ค่ะ
ก็คือเรื่องของ brand positioning คือ brand positioning จะดีขึ้นก็คือว่าลำดับการวางของในใจลูกค้าเนี่ยเขาจะมองว่าอันนี้มันเป็นสินค้าชั้นสูงที่มีของดีมีความรับผิดชอบมีอะไรอย่างเงี้ยคือในใจลูกค้าแล้วก็จะเกิดความรู้สึกในใจลูกค้าที่ดีมาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือพูดง่าย brand positioning ดีขึ้น
ค่ะ
อันที่2ก็คือว่า corporate image ดีขึ้นแน่นอนนะครับภาพลักษณ์ขององค์กรตรงนี้เนี่ยก็จะมองว่าเป็นองค์กรที่มีความรับผิดชอบนะฮะองค์กรที่น่าคบด้วยจริงๆแล้วผมว่าCSR
ค่ะ ภาพลักษณ์องค์กรค่ะ
เองเนี่ยนะฮะมันนอกจากจะใช้กับทางองค์กรภาคธุรกิจแล้วเนี่ยนะครับมันยังมีการปรับยุคใช้กับองค์กรที่เป็นองค์กรประเภทไม่แสวงผลกำไรหรือองค์กรเพื่อสังคมได้ด้วยนะครับ
ค่ะทำยังไงคะ
คือประเภทของ CSR เนี่ยนะฮะเขามีอยู่3ประเภทด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
ประเภทแรกเขาเรียกว่า CSR after process หรือว่าการทำภาษาไทยคือกิจกรรมเพื่อสังคมนะครับ
ค่ะ
ก็คือพูดง่ายๆว่ามันเกิดเหตุขึ้นมาแล้วแล้วค่อยทำ
ตัวอย่างเช่น
อย่างเช่นเวลามีผู้เสียหายได้รับผลกระทบจากการประกอบการก็ทำ
ค่ะ
โครงการเยียวยาเข้าไป ที่ CSR แบบที่ 2 ก็คือเรียกว่าเป็น CSR ในขบวนการนะฮะหรือ
ค่ะ
in process ก็คือจะเรียกว่าธุรกิจเพื่อสังคมนั่นเอง ก็คือว่าอย่างเช่นยกตัวอย่างง่ายๆในระหว่างทำธุรกิจไปเนี่ยฮะก็คือมีการทำอย่างหากำไรด้วยความมีความรับผิดชอบอย่างเงี้ย
ค่ะ
หรือผลิตสินค้าบริการที่คุณภาพสูงมาตรฐานสูง
อืม ค่ะ
แล้วถ้าเป็นห้างขายปลีกก็คือซื้อสินค้ามาแล้วก็ไม่โกงกำไรมากจนเกินเหตุ โดยอาศัยกระแสสังคมแล้วก็ไปโกงราคาเพื่อเอากำไรเยอะๆ
ค่ะ
ก็คือซื้อมาก็ขายไปในความบริสุทธิ์ยุติธรรม
ค่ะ
แล้วก็ลูกค้าก็ได้ในสิ่งที่ตัวเองจ่าย
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
หรือการเปิดเผยข้อมูลอย่างถูกต้อง
แล้วประเภทที่3 ล่ะคะ
ประเภทที่ 3 CSR as process หรือว่ากิจการเพื่อสังคมนะครับ
ค่ะ
คือกิจการเพื่อสังคมหมายถึงว่ากิจการที่ทำธุรกิจนั่นแหละครับ แต่ว่าเอาประโยชน์ไปให้สังคม เขาเรียกว่า social corporate เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ก็คือว่าเป็นธุรกิจที่ทำกิจการขึ้นมา แล้วพยายามทำบริหารจัดการแบบผู้ประกอบการเลย แต่ให้ประโยชน์กลับคืนไปสู่สังคม เขาเรียกว่า social profit organization ไม่ใช่ non profit organization
ค่ะ
คือทำประโยชน์ให้สังคมแล้วสังคมได้อะไรตรงนี้ขึ้นมา
ค่ะ
อย่างพวก Life Extension Foundation นะฮะที่พยายามศึกษาวิจัยว่าวิตามินตัวนี้มีประโยชน์ต่อมนุษย์นะ ทั้งที่การวิจัยแบบนี้เนี่ยทาง
ค่ะ
Life Extension เนี่ยไม่ได้ประโยชน์คนเดียว คือ
ค่ะ
ลูกค้าสามารถจะไปซื้อสินค้าของเจ้าอื่นก็ได้แบบนี้
ค่ะ
คือเป็นแค่ให้ความรู้เฉยๆ อย่างนี้เป็นตัวอย่างนะครับ
อื ม ค่ะอย่างนี้น่าสรรเสริญนะคะสังคมก็ได้ประโยชน์ด้วยและตัวเองก็ไม่ต้องไปรบกวนงบประมาณของคนอื่นเลยค่ะ
ครับ
ส่วนเรื่องของ CSR ในแง่ทางธรรมนะคะจะเป็นอย่างไรต้องติดตามจากพระอาจารย์พระมหาดร.สมชาย ฐานวุฑโฒในช่วงหน้าค่ะ
เจริญพร วันนี้เรามาคุยกันเรื่อง ธุรกิจเพื่อสังคม บางท่านก็เรียกว่าการตลาดเพื่อสังคมนี่นะ ปัจจุบันก็กำลังได้รับความนิยมทีเดียวคำว่า CSR Corporate Social Responsibility เนี่ยความรับผิดชอบของสังคมขององค์กรธุรกิจต่างๆ ตรงนี้เนี่ยเรามาพูดกันถึงว่าแนวคิด ว่าจริงๆแล้วธุรกิจกับสังคม ต้องสัมพันธ์กันยังไง ธุรกิจควรมีความรับผิดชอบต่อสังคมอย่างไร ตรงนี้ให้มองสองอย่างนะ คือตัวธุรกิจเองกับเจ้าของธุรกิจ สองอย่างนี้บางทีมันซ้อนกัน แต่จริงๆเป็นสองหน่วยนะ คือตัวเจ้าของธุรกิจเนี่ย ควรจะรับผิดชอบสังคมยังไง แล้วก็ตัวเนื้อหาธุรกิจเองควรรับผิดชอบสังคมยังไง ถ้าหากมองในครั้งพุทธกาล เราจะพบว่า ในแง่ตัวเจ้าของธุรกิจหรือ คนที่มีทรัพย์เราก็เรียกว่าเศรษฐีเนี่ย ท่านจะยกย่อง สังคมจะยกย่องเฉพาะเศรษฐีที่มีน้ำใจ งั้นพอคนเรามีทรัพย์ขึ้นปั๊บพอเทรนด์ของสังคมไปทางทิศนั้น เศรษฐีทั้งหลายก็ต้องมาแสดงความรับผิดชอบต่อส่วนรวมเช่นว่า มีการตั้งโรงทาน4มุมเมือง ใครมาคนยากมีจนมาถึงปั๊บเนี่ยเลี้ยงข้าวฟรีหมดเอาเป็นว่าอย่างน้อยที่สุด ไม่มีใครอดตายเมืองนี้ไม่มีอะไรจะกินมาที่นี่เมื่อไหร่มีเลี้ยงทุกเมื่อ เศรษฐีอย่างนี้ชาวเมืองชื่นชมสรรเสริญ แต่เศรษฐีคนไหนขี้เหนียวเก็บทรัพย์ไว้กับตัวไม่ยอมใช้ไม่ยอมจ่ายทุกคนก็จะ ไม่ยกย่องแล้วก็แถมมีการนินทากันลับหลังด้วยเพราะฉะนั้นจึงเป็นแรงขับเคลื่อนผลักดันจากกระแสสังคมให้เศรษฐีทั้งหลายมีน้ำใจต่อส่วนรวม ส่วนในแง่ธุรกิจที่ทำ ท่านก็บอกว่าทำมาค้าขายทั่วไปเนี่ยอันนี้โอเคแต่ว่าให้หลีกเลี่ยงธุรกิจที่ นำ ต้องเบียดเบียนส่วนรวมเบียดเบียนสังคม ยกตัวอย่างเช่นค้าเกี่ยวเรื่องอบายมุขเนี่ยเรื่องน้ำเมาเนี่ยเขาไม่สรรเสริญ เรื่อง รวยจากเรื่องการพนันเนี่ยไม่สรรเสริญจะมาตั้งคาสิโนแล้วรวยเนี่ยไม่สรรเสริญเรื่องอบายมุขเรื่องการพนันอะไรเงี้ย ค้ายาพิษค้าอาวุธเนี่ยไม่สรรเสริญอะไรที่เบียดเบียนสังคม จะไม่ได้รับการยกย่อง นี่ท่านแยกสองอย่าง อาตมาคิดว่าหลักการ ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์วางเอาไว้เนี่ยในยุคปัจจุบันเนี่ยยังใช้ได้อย่างดีเยี่ยมเลย ว่าทั้งตัวธุรกิจแล้วก็ตัวเจ้าของธุรกิจสองส่วนเนี่ยปกติเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยแยกกันนะมองเขามองเป็นเชิงธุรกิจไปเลยเนี่ยแต่ความจริงมีสองส่วน จะต้องแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมทั้งสองส่วน โดยอาศัยกระแสสังคมเป็นตัวขับเคลื่อน ทำให้ธุรกิจและเจ้าของธุรกิจเกิดแรงบันดาลใจ ของอย่างนี้บางทีถ้าเกิดรอให้เกิดเองมันช้าแต่ถ้าเกิดมีการกระตุ้นและสร้างกระแสมันจะเร็ว อย่างตอนนี้ในอเมริกามีกระแสที่น่าสนใจคือ ทั้งบิลเกตแล้วก็วอร์เรนบัฟเฟตเนี่ยมหาเศรษฐีอันดับ1อันดับ2ต้นๆของโลกอ่ะติด top 3 top 5นะ ออกมาช่วยกันขับเคลื่อนว่าเศรษฐีใหญ่ของโลกควรจะบริจาคทรัพย์ตัวเองเนี่ยอย่างน้อย 25% ได้ครึ่งหนึ่งยิ่งดี ให้กับส่วนรวมให้กับมูลนิธิเป็นต้น พูดแล้วไม่พูดเปล่าตัวบิลเกตเองเนี่ยก็ตั้งมูลนิธิของตัวเองขึ้นมาแล้วบริจาคสินทรัพย์ตัวเองเข้ามูลนิธิเนี่ยเกินครึ่งเลยเป็นส่วนใหญ่เอาเข้ามูลนิธิไปเลย ส่วนของวอร์เรนบัฟเฟตก็เหมือนกันเอาสินทรัพย์ตัวเองเนี่ยโอ้โหค่อนเลยนะไม่ใช่ครึ่งนะค่อนเลยเนี่ย ให้กับมูลนิธิของบิลเกต พอคนพูดแล้วทำด้วยเป็นคนมีชื่อเสียงทุกคนให้ความเคารพเกรงใจ แล้วก็ลงมือทำเป็นตัวอย่างแล้วช่วยกันปลุกกระแสตอนนี้เกิดกระแสตื่นตัวมีคนทำตามเป็นสิบๆคนทีเดียว อันนี้ก็เป็นแนวโน้มที่ดีมากๆเลย ซึ่งก็มี ข้อ